อ้ยยุเสรแล้วเมื่อกี้คืออันนั้นสองคนทสูงไม,ไม่ได้กับดัง วีเดียว,วสิ่งอะไรล่ะูกับมันนี่ดิยแมงอที่บ้านมีงอเหรอมมออีอทางก็าดีนะไอ้น้ำยาสีแดคือยังโอ้ยห้อนใช่อันโจรได้มันสีให้ห้อมันเปลลาบา้าได้กับได้กับคุณยิงทังน,น,นั้ฮะนีปืนยาวปนีปืลูกซองนั้นกล้จก็สึกสาไป ไปกลับเลยกลางคืนมาชิดยกัน่อยัวดีกเสร็จดีกลัวดีกลัวกลัวเีมากก่รดแลวดาเดี่หาอเอายีตวแพะแพเขาแคมไฟละเออคือเสียชีวิตเนี้ยตัวจุน จูนมากคือฐานเธอบอกระวังตายได้ตายเด้เ<อ>หอมีค่ะอ,อบอกย่าตัวตายมามาอาะไรเบกระบุไซทะนุยังบุดีไซยังตัว้เลนตัวน้อกสไซันโอไซกันฮะ มันยังมีอีกมันอยู่ในฮะบล็มีบ้านแทบอะไรอมีฮะของแกมีอะไรคุณหิวมีอนี้เสร็จตายรอดตายรอดก็ตายรอดก็เป็นอย่างด๊อกเอาก็เป็นอย่างด๊อกว่าเออืลิ้นก็ได้ that. Uh.

โอ้ถ่ายซ่าเมือ่อวนน้ำกัดอีกจะได้ออ้จับอยากตายพออ่อคือขีอ้ค้านถ่ายแท้่วอเมืนีพ่อตามป่าคันล่อันเข้ากจับหนึ่งน้อน้ายีกเดือดระตี ไปสวห้องมออาหารพ่อเต็มพ่อขึ้ยังกินล่ะเดอ๋บึงบึงทางบึงของเกาขาเจอหินปามันเดีโดดขึ้นดดอันเขียเยวเนี่ยไปก้อนย่ยไปบนทันก็ดูฝานั้นนะฝาน้อยสอง

งคืนไวใช่พอ,อ,อกเกลียมบอกออกออกออกนะออกพอกไปกไกลๆเลยบุ้ยออกจบอยู่นี่เลยไปกไกลๆ